ก็คืออยู่ๆก็อยากวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่า Dog Club เนี่ยมีอะไรทำอะไร ค่าเข้าเท่าไหร่ ฟังอีฟบ้างนะคะ วันนี้ปิดเทอมพาเด็กๆมาเที่ยว มาคาเฟ่อื่นบ้างเราไปแต่คาเฟ่ พี เอ็น Work Cafe เนาะ วันนี้เราก็เลยมาหาแรงบันดาลใจนิดนึง เราลองมาเที่ยวคาเฟ่ของเพื่อนเราบ้างค่ะ เป็น Dog Club ก็คืออยู่ๆก็อยากวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่า Dog Club เนี่ยมีอะไรทำอะไร ค่าเข้าเท่าไหร่ เราได้อะไรบ้างไปไปเที่ยวกันค่ะ นี่คือยังไม่ได้ไปไหน <laughs> คือยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ ทุกคนก็แบบมาต้อนรับ ตายแล้ว เด็กๆพร้อมไหม
มันอยากเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
ก่อนเข้านะคะ เขาก็ต้องต้องใส่ถุงเท้าก่อน
เวลาเขาได้ขนมเขาจะแบบอยากเข้ามาหาเขา
วอเตอร์อย่ากรีดนะ
จะกระโดดเกาะ
เออห้ามกรีดนะโอเคปะ
ต้องอดทน
ห้ามกรีดห้ามวิ่งนะครับ
ห้ามวิ่งด้วย
เราต้องยืนสู้
ห้ามวิ่งเพราะว่าวิ่งนี่คือถ้าเกิดว่าเราเราดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเด็กไม่อยากให้วิ่งเพราะว่าบางทีวิ่งแล้วน้องหมาเขาวิ่งไล่อะค่ะบางทีเดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะล้ม ไม่ได้จะกัดหรอกเดี๋ยวล้ม
เขาก็คิดว่าเรากระโดดเล่นวิ่งเล่น
พร้อมไหมคะทุกคน
เนี่ยแป๊บหนึ่ง
พร้อมแล้วเข้าเลย
พร้อมไปปะ
ใครคนแรก
One, two. It's so hard to say it, but darling, let's face it. These feelings we're feeling cannot be ignored.
นั่งลงลูก อุ้ย นั่งลงอ่ะ อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ขอกินดูเธอสิ ดูเธอสิ ตายแล้ว กินไปแล้วจำได้ รู้สึกกดดัน รู้สึกไม่รู้จะให้ใครดี ข้าวหลามนั่งลงอ่าข้าวหลามได้กินค่ะ ไหน <laughs> เธอเขาไหลตามมาเธอ เธอลืมฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันนั่งอยู่วันนี้เรียบร้อยเลยนะ กินไหมครับ อันนี้ชื่ออะไรคะ ถั่วแดง หมูแดงเหรอ หมูแดง อันนี้ใคร คือมันโอ๊ย มันโถหิวเหรอ เอามันโถนั่งก่อนลูก มันโถมันโถนั่งลง อุ๊ย มันโถนั่งแล้ว อุ๊ย มันโถนั่งลงก่อน ให้มันโถนี่แหละอ่ะมันโถนั่งลงก่อน อุ๊ยอุ๊ยตายวิ่งหนีไปไหนอะจะหนีไปไหนดีอ่านั่งลงค่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงลูกนั่งลง โอ๊ย
ขอขอหน่อยอันนึงจะเอาไปให้ เอ้ยใครอยากกินขนมบ้าง โอ้ยจะลง
อันนี้เขาชื่ออะไรคะ ชาบูนั่งลงชาบูเนี่ย อ๋อถ้าเขานั่งเขาจะได้กินเขาเขาก็เลยนั่งตอนนี้ก็คือทุกคนทุกอย่างเริ่มอยู่ในความสงบแล้วดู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  มีความอยากออกกล้อง ผู้หญิงหรือเปล่าคะผู้ชายหมดเลย โอ้ยเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอลูก เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากวันนี้เราต้องได้พลังงานดีๆกลับไปแน่เลย เนาะเนาะขอกินหนมแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
One, two. It's so hard to say it, but darling, let's face it. These feelings we're feeling cannot be ignored. If you're scared that you'll say something you'll regret, well, love is something that's best when quiet.
อันนี้ต้องไปทำฟันนะไปจัด ฟัน
Avoid a fight and be polite.
บุย
Just shut up. Wait a second, that ain't right.
บุยต้องไปจัดฟัน
เพราะว่า
เที่ยวมา
เราอะบูลลี่นะเราอะ So I'll give it a shot.
เอาบุรีเราชอบข้าวหลามอ่ะ
Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. When you laugh, it makes me smile and I love your style, so I wrote a song to this tune.
ที่นี่นะคะเข้ามาก็จะได้เครื่องดื่มคนละหนึ่งถุงเท้าแล้วก็ได้รูปภาพแล้วก็ได้ขนมน้องหมาคนละหนึ่งถุงด้วยนะคะเดี๋ยวไปสั่งน้ำกันดีกว่าว่ามีน้ำอะไรบ้าง นี่โกโก้ milk caramel milk pink milk mint milk milk honey lemonade honey lemon pineapple นี่เป็น Italian soda ปะคะ เอา pineapple แล้วก็ water เอา Blue Hawaii อ่าโอเคค่ะตอนนี้ก็คือมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอิฟจะฝากไว้แบบนี้ค่ะว่าที่เนี่ยค่ะเราจะได้รับ พลังงานดีๆแล้วก็แรงแบบแรงบันดาลใจดีๆจากจากน้องหมาอย่างเงี้ยใครอยากที่แบบเบื่อเบื่อชีวิตเซ็งๆนะคะแวะมารับพลังงานดีๆกันได้เลยร้านอยู่พัทยาใต้ค่ะพัทยาใต้ซอยสิบเอ็ดนะคะตรงเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะขับเข้าซอยมานิดเดียวก็จะถึงเลยที่นี่นะคะค่าเข้าเนี่ยสามร้อยบาทค่ะวันนี้รู้สึกแบบว่ามีความสุขเนาะสำหรับคนรักหมาค่ะแนะนำเลยไม่มีช่วงระยะเวลาในการจำกัดเวลานะคะว่าได้กี่นาทีได้กี่ชั่วโมงแบบนี้เราอยู่ได้จนกว่าเราจะแบบอิ่มเอมมีความสุขกลับบ้านนะคะตอนนี้ก็คือน้องหมาหมดแรงไปแล้วแต่คนยังมีแรงอยู่นะคะเดี๋ยวฝากไว้ด้วย อี พี นี้เนาะอีฟพาเที่ยวค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย